คือสีสลุงตาสีเขียวแล้วของอยาก กล้วยธรรมดา
ไอโหด
เติ้ลมาบีดีบีดีดมดมยึด
หน้าโคตรเด็ด
เออเขาก็เห็น
บานาน่าอยู่ที่นี่
อิงอยู่ไหน อิงอะ
นิดปิงอ่ะ
อันนี้ให้อิง
โอเค
กล้วยนี่อิงเห็นบ่น่ะกล้วย
มันว่างบานาน่าไป
คือห้ามไปอิงมาทางนี้ดีกว่า ระวัง ต้องระวังกล้วย เขาจะออกไปกัน
โง่ไอ้ชาย นี่
มันมา มันอยู่ทางนั้น
กูต้องเปิด
หนี เปิดเอาใช่ไหมหนี
หนีครับ โอ้หนี
สำเร็จด้วยคนไง
สำเร็จ ใครจะเป็นบานาน่ากันแน่นะครับทีนี้เราก็ไม่ได้เป็นบาเดี๋ยวเราจะเก็บเค้กเราจะไปหาเค้กมา
สักโป่งดีกว่า เอ้ยเขาเป็นบานาน่า
ไม่มีเป็นบานาน่า
มันยัง บานาน่าได้ออกจากบ้าน เอาเข้าสนะบานาน่ากดออกเกม ดีเงินฟรี
ไม่ อู้เตือนเขาอุตส่าห์ออกเกมให้เตือนแล้ว
เอาซ้ำหำลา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 หำลำอยากเป็นวะอยากเป็นกับ
คือได้เป็นแท้
น่า
อย่าเป็นเอ้า
เฮียเติน เฮียเตินเนี่ยเป็น กูล่ะเอ้ากูไม่ได้เป็นนะ
ยิงเจอไอ้แท้
หรือว่ามันเป็นคนเดียววะอ๋อนี่ไงหมูเอา <laughs> หมูไอ <laughs> กล้วยเนาอ๋ออันนี้เป็นคนเดียว
ป่วยเนาะ
อ๋อออกลงตอนไหนวะเนี่ยถ่ายก่อน มาแล้ว
นี่
อ๋อขาไผคนนั้นคนนั้นสิแบบเป็นน้ำแม่ยิงอยากเป็นน้ำไอบ่
หัวใจเดียวพร้อม อยาก อยากครับตอนนี้ผมอยู่มองบันไดมึงนี้ครับไอ้
อ๋อมันเป็นเกมเร็วนี่วะต้องรีบหา
ไตเติ้ลมึงนี้ครับ
แล้วอิงบ่อันอิงต้องรีบหนีคันอิงตายคือบ่ได้เป็นน้ำไอ อันนี้คือรีบหาเร็วด้วยนี่ เอ้าเจอ ค่ะ
อุ้ยเฮียเฮียเติ้ล ซ้ำโอ้กูถึงสิบแดงเลย
มา เอ้าไอชนะ คนเบิดเลย เอาไอ้เชี่ยอิง
ไม่ได้เป็นอีหลี
อิงได้เป็น อิงได้เป็นบ่
ทุกคนอยู่ตรงไหนกันนะ
เอ้ยมึงอย่าเพิ่งออกมา
บานรั่วเลย อันนี้เด้สวัสดีเพื่อน
<laughs> กล้วยเน่า
แล้วกูสิออกไปแดกเข้าเจ้าเลย
บักกล้วยเยอะมากกล้วย
ข้างถึงแดก
เอามีคนตาย
ยังคนตายแล้วมึงอยากตายเป็น
สวัสดีบักกล้วยกูไปแล้ว
คน ที่สองตี
ไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วบักกล้วย
มึงอยากตายเป็นคนที่สองเต
บักกล้วยบักกล้วยมันโหดบักกล้วยมันโหด
มึงอยากตายเป็นคนที่สองเต
เว้ย ลูกพี่กล้วยผมขอโทษ
มึงบอกยังเกาะ
มันไปแล้วเติ้ล
ลูกพี่กล้วย
มึงสิมาเฮ็ดจังซี่กับกูบ่ได้
มันเอาแล้ว
บัก มีคนแลนหนี
เรียนนี้ค่ะตาย
อันเดียวบานาน่าอยู่น่ะ
อยู่ในถังขยะเนี่ยกูเฮียเฮ้ย เนี่ย Let it go
เฮ้ยมีอิงอยู่ในถังขยะ
โคตรเนียน
เฮ้ยเขาเห็นกล้วยล่องตา เขาเห็นกล้วยเหลืองๆที่มันเป็นตา
นั่นละหาไปยับบ่ทันมีสิเป็นนั่น
เอ้ยเขาตอนนี้เขาอยู่ในถังขยะมันเนาะ
โอ้ยเขาโดนกิน
ว้าวว้าวว้าว
ชิบหาย
เขากระโดดไปเที่ยว
กลับไปมองเก้านะ
กลับไปบองถังขยะบองเก่า
คุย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 
มันไม่ได้มันไม่ได้
คุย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 
มันผ่านได้มันผ่านได้อีก
ถึงลงมันว้ายกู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 
เราไม่ได้ถังขยะ
เรียนหนีวิญญาณ
เขาเห็นกล้วย
เรียนหนีวิญญาณร่อนเรียนหนีวิญญาณร่อนเรียนหนีวิญญาณร่อน ผมสิบ่เป็นพี่ผมบ่อยากตาย
เอากล้วยยืนนิ่งนี่มาเบิ่งดิ
อันที่ขาวๆคืออย่างไร
เอา หนีไปแล้ว
ตายตาย
เข้าไปแล้วมีต้องหนีประตูทางออกเอ้ยออกทันปะออกทัน
เอ้ยออกท่านออกท่านออกท่านเออออกท่าน
เกือบบ่ทัน
กันมาท่านนี้อารมณ์จ้ออารมณ์จ้ออารมณ์
อุ้ยได้เงินมา8
เขาต้องหาเค้กไปว่าง
เขาได้เค้กแบบนึง
เอ้ยกล้วยมากล้วยมากล้วยมากล้วยปีศาจกล้วยปีศาจมากูจุก
กูนั่งยองยองนั่งยองยองแต่กูบ่นั่งแล้วแต่กู
ไอ้เหี้ยมันทั้งตู้
กูเจ็บเพราะกูเจ็บ
เอามี
กูเจ็บหลาย
มีระวังเอามันบ่เห็นมันบ่เห็นมีคนบ่เห็นมีกะมีคนบ่เห็นมี
มันอยู่
มึงบ่เห็น มึงบ่เห็น
มีมันกลับมาเร็ว
แต่มึงเห็นกู
เรียบร้อย
มึงบ่เห็นเขาอะแต่มึงเห็นกูอะ
ชิบหายมันมาหลายตัวกูไปแล้ว
เอาบ่เห็นกู
มันสิบ่เห็นมาหลายตัวนึงล่ะมึงสองตัวน่ะ
หามีเยอะมันมีเยอะมีมันอยู่กับมีมันบ่เห็นมิกบ่
บ่เห็นจูกหนี
โอเคก่อนโอเคก่อน
เจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะอะไรเสียงดังของมึง
ไปกล้วยมาเอาให้ในปิงโอเคบ่ปิงอะ
มึงบ่เจอไอ้สิ
มันบอกโคตรสลาดอะ
เฮ้ยเนียนอ้าเอียง
มิกแลนสปีดสปีด
ตัวสีแดงนี่ได้ตัวสีแดง
ไอ้กล้วยมา
ทำไมเหลืออยู่3คนอยู่
มีคนปิงอ่ะดูก่อนดิ
โอ้ต้นถูกปิง
ภาพเขียวเลยนี่เอาไปตัดเลยได้นี่นี่แบบวันนี้นะครับเรามาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรในนี้